กับมาหาน้าจอยอยู่หน้านะคะน้าจอยงวดที่ผ่านมานี่ก็เขาหนึ่งเจ็ดนะคะเพิ่นเอาแนวทางมาลงหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันนะคะ เพิ่นฝันว่าภูมินะคะ ผีภูมิอยู่โรงงานเก่าเพิ่นนะคะ มาบอกว่า เลขตัวนี้ให้ซื้อเอาเลยนะคะ เป็นเลขสองตัวหางเดี๋ยวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ ค่ะอาน้าจอยหวัดดีค่ะ
ได้ครับเรียก
สวัสดีค่ะ
นะคะงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานนทิยาเอาแนวทางของน้าจอยไปลงนะคะงวดที่ผ่านมาข้อมูลเป็นแบบนี้นะคะงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกหกนะคะ น้าจอยเพิ่นฝันว่าไปกินข้าวอยู่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วเขาเจ้าก็ห่อเขาห่อเนื้อให้นะคะแล้วลูกชายเพิ่นจับลอตเตอรี่ก็คือสามเจ็ดนะคะเพิ่นเอามาลงแนวทางเอามาลงตั้งแต่นนทิยาลงคลิปนี้ไป ตั้งแต่วันที่ห้านะคะ บางคนบ่เห็นคลิป บางคนก็เห็นเห็นแล้วก็ลืมบ่ได้ซื้อนะคะ นะคะ ก็มี เอฟ ซี ฝากค่ากับข้าวมาให้น้าจอยนะคะเฮียนุเฮียนุเพิ่นก็บ่ได้ถือนำน้าจอยเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้อยากซอยนะคะ เฮียนุฝากมาให้น้าจอยพันหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณวิ ภาพร ห้าร้อยบาทรวมเป็นเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะค่ะถึงมือน้าจอยแล้วนะคะ อวยพรให้เพิ่นนะคะ
ขอให้โชคๆมั่นๆนำกันค่ะงวดนี้
ขอให้โชคโชคมันมาน้ำกันเพิ่นว่างวดนี่ฝันละติจังว่าจังสั่น
อัน อันมีมีบิลอัน อันมีบิลเลขอวนแม่นไอ้ป๋องเพิ่นอันปลิวมาจากศาล
โอ้แฟนแฟนน้าจอยน้าปอง
แม่น ก็เลยเอามาเสี่ยงลองเบิ่ง
ค่ะ แต่มือใดน้าจอย
เนี่ย ได้ตั้งแต่เลขออกใหม่ๆ
ตาต้องงวดมันนะ
แม่น
เราฝันดีบ่มันนี่
ฝันดี ยังว่าฝันฝันอัน อันฝันดีอยู่อันเล่าอันเล่าอัน ฝันว่าคือได้ไปโรงงานนี่ล่ะ เล่ายางออกมาจากศาล เราเลยว่าเอาเลยเด้อสิบสี่นางเอาเลยเอาเลยระวังสิเลย
หน้าจอยฝันหรือหน้าปองฝัน
อ่ะผู้นี้เป็นคนฝัน
จอยผู้ฝัน
อืม อ
แม่นค่ะ
มันบอกเอาสิบสี่
ืม
เนี่ยค่ะ
แสดงว่าภูมิอยู่โรงงานอวน
แม่น
แต่ก่อนนี่น้าจอยเคยเห็นโรงงานอวนเนาะอ๋อ
แม่น
เอามาเสี่ยงแล้วก็ฝันว่าได้ไปโรงงานอวน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นยางออกมาจากศาล
แม่นค่ะ
ผู้ชายเพิ่นนุ่งเสื้อบอเป็นคนโบราณบอ
กัน กันนุ่งเสื้อธรรมดานี่นะคะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่เฒ่าเด้
อืม บ่ค่ะ
วัยกลางคนนี่ล่ะ
อืมแต่ว่าเป็นเป็นเป็นผู้ชาย
แม่นค่ะ
เป็นผู้ชายเพิ่นบอกให้เอาเลยเอาเลย
แม่น
สิบสี่
แม่น
ในฝันเพิ่นบอกว่าว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
บ่ได้บอก
เพิ่นบอกแต่ตัวเลขซื่อๆบ่นะจอย
เพิ่นบอกเลยว่าเอาเลย
อืม
เอาเลยนางสิบสี่นี่เอาเลยระหว่างสี่
อืมเอาเลยเอาเลยจะได้ลอตเตอรี่จักใบไป
บ่ทันได้ไปซื้ออยู่
อืมหนึ่งสี่
ลอตเตอรี่ก็เริ่มสิออกเนาะ
โอ้ยหนึ่งสี่นี่มันเป็นวันเลือกตั้งบ่แม่นบ่ลุงเฮง
หืม
วันวัน
วันที่สิบสี่พฤษภาคม
เลือกตั้งเนาะส่วนมากกัน
เลือกตั้งแม่นบ่
เออส่วนมากเลือกตั้งยามใดมันชอบออกวันวันที่ชอบออกวันเลขวันวันที่เลือกตั้งนะเลือกตั้งยามใดชอบออกตอนนั้นเลือกตั้งวันที่ยี่สิบแปดนะ
แม่น
แม่น
ก็ออกสองแปด
แม่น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 จำได้แล้ว
อืมเพิ่นบ่ได้บอกสามโตบอกแต่สองโต
ค่ะ
แล้วก็บ่บอกบนบอกล่าง
แม่นบ่ได้บอกหยังเลย
มื้อนี้น้าจอยไปเฮ็ดงานน้าป๋องไปเฮ็ดงานบ่น้าจอย
ไปเฮ็ดอยู่ค่ะ เขาอันออกออกมาแล้วหาโมงแลง
อืม
ออกงานมาแล้ว ออกมาแต่หาโมงแลงสิ
แม่น ค่ะ
อืม
อันมื้อนี้เจ้ามาเฮ็ดหยังข้อยเห็นเจ้าย่างมาแล้ว
มารดสวน
งัวจะไปไสเบิด
งัวอั่นงัวอยู่ตาราง
บ่ยังครบบ่งัว
ยังครบอยู่ค่ะ
นึกว่าหน้าแล้งบ่มีหญ้ากินนึกว่าลอยขายแล้ว
ขายบ่ได้
คืออันนี้แท้แล้งเนาะลุงหญ้าตายเบิดแล้วไปกินอีหยังเนาะงัว
เอากินยอดอ้อย ยอดอ้อยที่เขาเจ้าโลนแหม
อืม อืม
ตัดอันตัดมาให้มันกินมันก็กิน
อืมแห้งแล้งเนาะ
เพราะมันบ่ตาย
นะคะเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องนะคะแห้งแห้งแล้งนะคะ
เห็นนั่น เห็นมันเล็มอยู่เดี๋ยวไปดินเขาโลกมัน
อืมจะกินหยังนะคะหน้า
มันเล็มกินหยัง
อัน
แล้ง
งามัน
น้าจอย
ฝนบ่ตกจักเที่ย
ตะเปาะแต่แปนก็สิเล็มกินเนาะ
ที่ว่าอันน้าป๋องเพิ่นได้บินอวนมาแม่จ้ะ
ค่ะ
บินอวนกับเลขสิบสี่คือกันนี่ป่ะจ้ะ
แม่นค่ะ
อ๋อได้บินอวนมาเลขสิบสี่นะจอยก็เลยเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
อืม
แม่นค่ะ
ปรากฏว่าเพิ่นเข้าฝัน
แม่นเพิ่นมาเข้าฝัน
ก็ว่าให้ซื้อเอาสิบสี่คือกันแม่นบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
แปลกอยู่เด้อเนาะ
แปลกแนววะปกติอั่นปกติก็ฝากกล้วยอั่นกล้วยอันกล้วยอันยาวๆนั่นแหมเขียวๆแหม
กล้วยกล้วยหอมทองบ่
แม่น
ฝากไปไหว้บ่
อันเฒ่าเอาไปไหว้เพิ่นแหน่
อืมจะมักไหว้ภูมิอยู่โรงงาน
แม่น
ถึงเจ้าออกงานมาแล้วเจ้าก็ฝากไปบ่นะจอย
แม่นฝากไปเพราะเพราะว่าฝากให้เลาซอยอันซอยไอ้ป๋องยามเวลาอั่นเลาเขียนหลุดเขียนหยังแหม
ก็บ่แน่เด้เนาะ อืมอืมคล้ายๆว่าเจ้าบนภูมิไว้อยู่
อืม
แม่น
โรงงานเก่าอืมเข้าใจแล้ว
ก็คือว่าเออให้ซอยเพิ่นแหน่เพิ่นเขียนหลุดดู๋ก็เลยว่าอั่นบนไว้ว่าเออทุกวันศีลสิเอากล้วยนี่ไปให้ตลอดจั่งซี้แหม
อื ม เราที่เพิ่นมาบอกเจ้าสิบสี่นี่แม่นบอกวันศีลบ่หรือว่าบอกต่อหวด
บอกต้องหวดเลยค่ะ
อืม
บอกมาตองงวด
สรุปว่าในคลิปนี้ ภูมิอยู่โรงงานนะจอยเพิ่นบอกให้ซื้อสิบสี่นะคะให้ซื้อเอาเด้อซื้อสิบสี่เพิ่นบ่บอกบนบอกล่าง
แม่น
เพิ่นบอกให้ซื้อหลายๆบ่
เพิ่นบอกว่าให้ให้ให้ซื้อเอาเลยจังซี่เพิ่นบ่ได้บอกว่าให้ซื้ออะไร
มีมีแต่ว่าให้ซื้อเลยเอาเลยวาจั่งสิบอก
แม่น เอาเลยเอาเลย
อืมเอาเลยเอาเลยว่าติ
อืม
เลยว่าเอาก็เอาว่า
อืม
อืม แต่ว่าน้าจอยบ่ทันซื้อน้าจอยมาบอกลงช่องก่อน
แม่นค่ะ
อย่าลืมเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมากับว่านนทิยาลงตั้งแต่ตอนงวดลืมนะคะเพราะว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าจะมาย้ำให้จะมาตามโค้งสุดท้ายกับมาบ่เห็นน้าจอยก็เลยบ่ได้ตามบางคนก็ว่าจดไว้จนลืมบ่ได้ซื้อนะคะ มื้อนี้หัวตะวันที่สิบเก้า งวดที่ผ่านมามาสัมภาษณ์วันที่ห้าเนาะ
อืม
แม่น
ย่านพี่น้องลืมเดี๋ยวนี้
วันนี้มื้อนี้วันที่สิบเก้า นะ
จังจังจังมาตามอีก
อืมใกล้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 ๆมือเลขสิออกมา
โค้งสุดท้าย
แม่น
ตามอีกเนาะ
แม่น
เพื่อพี่น้องเพิ่นสิบ่ลืมเนาะ
แม่นส่วนพี่น้องเพิ่นลืม
อืม
เพื่ออันเพื่อเจ้าฝัน
เขาออกจะ มาเว้นเลยเขาเจ้าลืม
แม่น
เพื่อเจ้าฝันเห็นสามตัวแดงจึ้งครึ่งจังสินะสิมาสัมภาษณ์
แม่น
เพราะว่าน้าจ่อยก็เคยเขาเป๊ะๆเป๊ะๆมาหลายงวดอยู่
อยู่ เดี๋ยวนี้เลขพระสองคู่เศร้ามาแล้วบ่
บ่ค่ะบ่ได้บ่ได้ไปเอานำเพิ่น
อืมบ่ได้ตามเพิ่น
หรือหรือว่าบ่แม่นแล้วบ่ไปเลยเป็นบ่
บ่อั่นบ่มีเวลาไปเอานำเพิ่นเลย
อืม
บัดนี้อั่นเขาเจ้าก็ถูกอยู่เขาเจ้าถูกงวดว่าหั้นเขาเจ้าถูกหกศูนย์ศูนย์หกอยู่
อืมโดนโดนเทีย
อืมว่าหัน
โดนโดนเที่ยเลยบ่ได้ไปเอานำเพิ่น
มันบ่ได้เข้าสู่งวด
อืม
แม่น
โดนโดนเทียเลยบ่ไปเลย
แม่นค่ะโดนโดนเที่ยเลยบ่ไปเอาเลย
มีแต่เลขฝันนะคะช่วงนี้นะจอยบ่ได้ไปเอาเลขพระมาให้เลขสองคู่บ่ได้ไปเอามีแต่เลขฝันนะคะ
ใส่เอาไม้พี่น้องกันเบิ่งอีกไหม
นะคะ
อาจจะเพิ่นอยากแคปหน้าจอนะครับ
สรุปว่านะจอยฝันต้องงวดนะคะฝันว่าพุ่มอยู่โรงงานบอกว่าให้ซื้อเลยนะคะซื้อเอาเลยเอาเลยคือหนึ่งสี่หางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อืม ครับ พี่น้องหาเบิ่งเด้อนะครับ บ่ถูกรางวัลใดก็ถูกรางวัลหนึ่งนี่แหละมันมีหลายรางวัลอยู่ดอก อันบ่ซองเบิ่งตัวเลขว่ะ เบิ่งพากันเบิ่งอยู่นี่เด้อไปจับไก่มาต้มน้ำกัน
อ้าไปเลี้ยงไก่บักหลายไก่บ้านเด้อลุงเฮงสิไปลักไก่เพิ่นบัดนี้
จับไก่มาต้มน้ำกัน
โอ้ยจับเลยจับเลย
เพิ่นขายอยู่บ่ในซอยไก่
บ่แม่นอันกอันนี้ไก่ไม่เมี่ยงตัวนี้
อืม
มันออกมานี่
ไก่บ้าน บรรยากาศดีดีพี่น้องพิษแต่ว่าบ่มีฝนนะคะมีแต่ความแห้งแล้งก็ร้อนจักหน้อยนะคะ
จุดก็ได้แล้วนี้มันดีแล้วแดนเขาฟ้ามันจับ
นะคะ แม่นเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่หน้านนทิยาก็ตามถึงที่นะคะตามส่งนะคะก็ขอบคุณ
เบิ่งครับ
เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะที่ให้ความไว้วางใจฝาก
เตรียมนี้ใช้ นี้กันเลย
เอ่อนำใจมาให้นะจอยนะนนทิยาก็เอามาให้ถึงที่แล้วนะคะบางท่านบางคนก็บ่ทันได้ให้นะคะ
เบิ่งก็ ครับ
ก็ถึงซาถึงเร็วก็ถึงคือเก่านะคะถ้าฝากมาทางช่องของเฮานะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือนะคะ
เรื่องของการถ่ายทำ สดนะครับว่ามีการ แต่ง
ขอบคุณนะจอยหลายๆนะคะที่เอาแนวทางมาฝากวันนี้ก็ขอให้
ฉากแต่งหยัง
เอฟ ซี โชคดีกันนะจอยนะคะ